สวัสดีครับ พบกันกับ Wonder Woman สองพันยี่สิบเอ็ด episode ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ Eternal อีกหนึ่งคนนะครับ ของลัคนาราศีธนูนะครับ ก็ก่อนที่โลกจะรู้จักแคนนิสเอเวอร์ดีน คนที่แบบว่าฝีมือในการยิงธนู ดีมากนะครับ เขาต้องรู้จักคนนี้มาก่อน คุณคิดว่าเขาจะเป็นใครครับ เป็นใครไม่ได้นอกจาก Makkari นะครับ Makkari ลัคนาราศีธนูนะครับ เธอเองเป็น Eternal อีกหนึ่งนางที่ว่องไวมาก เพราะว่านางมีพลังแห่งความรวดเร็ว วิ่งไปวิ่งมาปั๊บปั๊บปั๊บอย่างกับแฟลชแมนเลยนะครับ ในเรื่องเองเนี่ยคือนำแสดงโดย ผู้แสดงที่เป็นใบ้นะ จริงๆแล้วนางเป็นใบ้นะครับ เพราะคนละคนลัคนาราศีธนูเองช่วงนี้อาจจะเป็นใบ้นะ ได้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีธนูครับ ก็จะต้องเหมือนกับลูกธนูที่ว่องไวก็คล้ายๆกับ Makkari นี่แหละที่แบบว่าโอ้โหใช้พลังที่เป็น Eternal ที่แบบว่องไวในการที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆนะครับ จับคนนู้นออกคนนี้จับคนนี้ให้พ้นจากตัวเดเวียนประมาณนี้นะครับผมเรามาดูกันเลยครับพลลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรจะช้าหรือจะเร็วจะสามารถที่จะจัดการปัญหาที่จะเข้ามากับชีวิตของคุณได้ไหมเนาะปรากฏว่าดาวอาทิตย์สิบเจ็ดพฤศจิกายนจนถึงประมาณ สิบหกธันวาตกอยู่ในเรือนของวินาศนะครับ เพราะนั้นไม่รู้จะเร็วหรือจะช้าดีประมาณนี้เนาะคนลัคนาราศีธนูครับมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามานะอยู่ในช่วงของวินาศเลยการงาน ความ มีเกียรติความรับผิดชอบตกวินาศหมดเลยนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมานั้นดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลแต่มันเป็นดาวอาทิตย์นิดใช่ไหมมันก็รับนู่นนี่นั่นของเขาเข้ามาทำพอมาเดือนนี้ปุ๊บอ้าว ของเรากลายเป็นวินาศซะนะมันก็ต้องระวังไว้หนึ่งเราก็ต้องมีความรวดเร็วในการที่จะจัดการนะครับอ่าต้องมีความรวดเร็วในการจัดการแล้วดาวพุธเองดาวพุธก็ตกอยู่ในเรือนของวินาศด้วยการเจรจาการค้าขายการสื่อสารเพราะฉะนั้นเราจะต้องรวดเร็วในการที่จัดการเราต้องวิ่งไปที่อื่นแทนประมาณนี้เนาะการที่อยู่กับบ้านของตัวเองอาจจะมีปัญหาเราก็อาจจะต้องเดินทางไปอยู่ไกลๆบ้านประมาณนี้ได้ไหมได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วคนเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะไปไหนไกลบ้านเราได้ถูกไหมเพราะบ้านคือสิ่งที่เรารักที่สุดเนาะ Makkari เองก็เลยอาจจะต้องแบบว่า นั่นแหละเฝ้าบ้านด้วยความที่ไม่มีงานทำตกงานเนาะไม่มีการค้าขายเนาะค้าขายไม่ได้หนึ่งสี่การทำสัญญาเกิดการวินาศขึ้นนะแล้วเป็นหนึ่งสี่แปดด้วยอลิอีกอาอุปสรรคศัตรูกับอะไรกับบางสิ่งบางอย่างที่แบบไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมาจากคนแบบว่าหูเบาเชื่อคนง่ายคดีความเกี่ยวบ้านและที่ดินคนใกล้แก่ตัวเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับทำให้หนึ่งสี่แปดกลายเป็นโออลิวินาศหมดเลยนะครับเพราะนั้นต้นลัคนาราศีธนูช่วงนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึงอ่ะต้องใช้ความเร็วในเรื่องของการที่จะการได้นะครับหนึ่งตกเสียเราก็ต้องไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ยเกี่ยวกับเรื่องของการ เติมน้ำมันตะเกียงจุดไฟถวายหลอดไฟสี่คือบริจาคน้ำดื่มน้ำปานะแปดคือออกแรงเพื่อสังคมอะไรประมาณนี้นะครับผมศุกร์เองถือว่ายังเป็นดาวที่กุมลัคนาเราอยู่เป็นสุมหาจักรถือว่าการเงินความรักยังดีอยู่นะครับแล้วก็มีพฤหัสเป็นสหัชชะด้วยนะและสหัชชะเองก็มีนวางมาอยู่ที่เรือนของลาภะอ่ะอย่างน้อยในเรื่องของการงานในเรื่องของการเจรจาต่างๆนานาอาจจะไม่ดีแต่เรายังมี backup คือผู้ใหญ่นะครับที่เป็นพฤหัสเนี่ยคอยสนับสนุนเป็นลาภะให้เราใช้ความรู้ความสามารถของตัวเราในการจัดการปัญหาต่างๆให้ได้นะครับแล้วเราก็ยังมีปัตตนิที่เป็นดาวเกตมหาอุดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีดีอยู่นะนะเรายังมีดีเรามีเรื่องของความปุ๊บปั๊บทันทีทันใดไงเพราะเกตคือปุ๊บปั๊บทันทีทันใดในเรื่องของคู่ครองและหุ้นส่วนถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่แหละคือ คือการวางตัวละครของที่นี่นะครับ Makkari เองก็เลยต้องใช้อะไรที่แบบรวดเร็วทำอะไรแบบรวดเร็วนะประมาณนี้นะครับเกตเองอาจจะแบบเข้ามาอยู่ในเรือนของปัตตานีคู่ครองหุ้นส่วนมีดาวศุกร์ทับลัคนาด้วยมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ใช่ก็เป็นไปได้ในเรื่องของความรักได้ไหมได้นะครับประมาณนี้เนาะแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังหนึ่งหรือระวังสี่ระวังแปดตรงนี้ไว้นะครับศูนย์ยังอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารอ่าบริวารมีนวางอยู่ที่ไหนอยู่ที่วินาศนะครับใครที่ตอนนี้ตั้งครรภ์อยู่นะก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับต้องระวังครรภ์ของตัวเองนิดนึงนะรู้นะว่าพูดถึงใครนะดูแลครรภ์ของตัวเองนิดนึงเพราะว่ามนุษย์ยูปุตตะแล้วมาวินาศตรงนี้อาจจะมีอาการของการปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยนะต้องดูแลนิดนึงนะอยากจะเห็นหลานละอยากเห็นหลานละ Makkari นะอ่ะนะแล้วเจ็ด เจ็ดอยู่ในเรื่องของกระดุมพระเจ็ดกระดุมพระนั่นก็คือเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการหางานหาเงินทำทุกสิ่งทุกอย่างวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันอยู่ตรงนี้ไปจนถึงปีหกหกคนลัคนาราศีธนูยังต้อง ต้องเยอะอ่ะยังต้องเยอะอยู่อ่ะเพราะว่าเสาเองเป็นเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเป็นเรื่องของความโทษทุกข์แต่ในแง่ดีของเขาเขาก็คือเรื่องของความมีรากฐานมีความมั่นคงนะในเรื่องของความที่จะต้องเก็บกักอารมณ์ของตัวเองเอาไว้แล้วเจ็บไปอยู่ในไหนอยู่ในเรื่องของพันธุในนวางด้วยนะครับก็คือเรื่องของคนที่บ้านเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการวางรากฐานความเจริญในเรื่องของการสร้างการเงินให้กับที่บ้านเราอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปนะครับดาวไหนอีกครับหมดละมีดาวอังคารตัวดีอยู่ที่เรือนของลาภะเนาะก็คือเรื่องของลาภผลแต่เป็นลาภผลที่เราอาจจะแบบว่าไม่สามารถกำหนดได้นะครับไม่สามารถกำหนดได้แล้วสาม หกเนี่ยมันเป็นคู่มิตรคู่มิตรเขาบอกอังคารเป็นอะไรนะจันทร์เอ่อ <laughs> สุขปากหวานอังคารรับเอานะครับกำลังท่องท่อนนี้อยู่สุขปากหวานอังคารรับเอานะครับสุขปากหวานสุขมาทับตัวอังคารรับเอาอาจจะเป็นตัวเราที่เป็นสุขปากหวานแล้วเราไปให้อังคารรับเอาหรือเราจะเป็นอังคารแล้วสุขเข้ามาปากหวานกับเราเออ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะเพราะมันเป็นคู่มิตรกันอยู่นะเพราะฉะนั้นอังคารเองอาจจะแบบว่ามาไหว้วานในเรื่องของการเงินเพราะว่าเห็นเรามีเงินอยู่อะไรแบบนี้ได้ไหมได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยเนาะก็ใช้จะช่วยเหลือใครเพราะคนลัคนาราศีธนูเองมีเกณฑ์อยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยใจดีใจเมตตาช่วยเหลือคนอื่นเขาแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบว่าช่วยเหลือเราไหมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วราหูเองตกอยู่ในเรือนอรินะคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินใช่ไหมคนบางคนใช่ไหมแค่นิดเอเวอร์ดีนก็จะมีปัญหาเรื่องตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการตีแผ่ชีวิตของคนบางคนเนาะประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถือว่าคนลัคนาราศีธนูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดาวอาทิตย์ย้ายเสียดาวพุธย้ายเสียดาวราหูก็เสียอยู่แล้วจนถึงมีนาปีหน้านะครับที่เหลือเองก็ถือว่ามันมีดีเนี่ยเรื่องของการเงินมีดีเรื่องของผู้ใหญ่สนับสนุนมีดีในเรื่องของความคิดไอเดียสร้างสรรค์ของตัวเรานะครับเรื่องของบริวารเองก็อาจจะทำงานแบบไม่มีบริวารนะทำงานแบบว่าในอีกแง่หนึ่งที่เราไม่เคยได้เรียนมาอะไรประมาณนี้แล้วยังต้องอาสาทำในสิ่งที่ไม่ใช่ของเรานะครับประมาณนี้ไปต่อที่ในเฟสสองกันดาวศุกร์ย้ายนะวันที่สามธันวาจนถึงประมาณสิบเก้ามกราย้ายเข้าสู่ในเรือนของกระดุมพระถือว่าดีถือว่าดีแต่ว่าไม่ดีเท่ากับศุกร์ที่ทับลัคนาเพราะว่าศุกร์ที่ทับลัคนานั้นคือสวยรวยมากแล้วก็มีอำนาจถูกไหมครับแต่ศุกร์ที่ย้ายเข้ามามันไม่มีตำแหน่งแต่มันไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระการเงินการวางแผนนะประมาณนี้แล้วมันไปเจอคู่ศัตรูด้วยพอไปเจอคู่ศัตรูปุ๊บมันก็กลายเป็นหกเจ็ดในเรื่องของการเงินเพราะนั้นมันก็มีเรื่องของการสูญเสียเงินได้สูญเสียเงินได้เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งสี่มันตกวินาศไงคุณเองอาจจะไม่มีงานทำบางคนบางคนอาจจะไม่มีงานทำตกงานพอตกงานปุ๊บมันก็ต้องใช้ของเก่านั่นแหละนะครับก็ของเก่าเขาก็จะใช้จ่ายออกมาประมาณนี้นะรูปของดวงดาวมันก็อาจจะสัมพันธ์กันพอตีความมันก็เล่าเป็นเรื่องได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันก็บอกแบนก็แฟนก็ทิ้งอะไรประมาณนี้นะพอไปต่อในช่วงที่สามกันพอในช่วงที่สามเองนั้นคือดาวอังคารย้ายแล้วก็ดาวพุธย้ายเนาะประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบเจ็ด มาประมาณ สิบแปดจุดสองศูนย์ นะครับดาวอังคารย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของวินาศแล้วก็ต้องระวังเรื่องของการเดินทางนะครับเรื่องขวานเรื่องของ ภูมิแพ้ในเรื่องของของแหลมของมีคมนะครับอังคารเองก็เป็นเรื่องของอังคารเกษตรบดีด้วยความกล้าความขยันตกอยู่ในเรือนวินาศเพราะนั้นจะทำให้มันดีได้มันก็คือต้องเดินทางไปที่ไกลค้าขายในเดที่ไกลเนาะอย่าอยู่กับบ้านบางทีอยู่กับบ้านแล้วทำให้ตัวเองนอยมากมายอะไรประมาณนี้เราก็ลองหาที่ที่แบบหาที่ชอบที่ชอบอ่ะอืมเข้าใจที่ชอบที่ชอบไหมประมาณนั้นนะครับเนาะไปหาที่แบบที่เรารู้สึกว่าเออมันดีแล้วก็เดินทางไปทำนู่นไปทำนี่ไปค้าขายไปทำงานไปติดต่องานที่ไกลอย่านั่งจับเจ้าอยู่กับที่บ้านของตัวเองนะครับแล้วมันเป็นสาม หก เจ็ด แปดด้วยเห็นไหมมันก็กลายเป็นพอจับเจ้ามากมายมันก็กลายเป็นก๊กโจรเข้ามาในเรือนของวินาศกระดุมพระแล้วก็อริการเงิน เนาะไม่ดีนะครับเพราะนั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกลได้ไหมได้ในขณะเดียวกันอาจจะไม่ได้ไปไหนเลยก็ได้นะครับเพราะนั้นลองเลือกเอาว่าจะทำแบบไหนดีนะประมาณนี้แล้วก็ดาวพุธเองย้ายประมาณวันเดียวกันนะครับก็คือประมาณสักหกโมงยี่สิบในช่วงตอนเย็นๆนะครับย้ายเข้าที่ตนุเลยนะครับถือว่าดาวพุธจากที่วินาศย้ายเข้ามาทับลัคนาผมมองว่าดีขึ้นผมว่ามองว่าดีขึ้นนะเพราะว่าจากพุธการเจรจาค้าขายตกวินาศย้ายเข้ามาทับลัคนาอ่ามันมีการเจรจามันมีการค้าขายเกิดขึ้นแต่ทีนี้มันมารวดเร็วแล้วมันมาเป็นประมันก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดอ่านะครับประมาณนี้เนาะถือว่าการย้ายจากวินาศย้ายเข้าลัคนาถือว่าดีแต่ขอให้นิดหนึ่งคือเรื่องของมันเป็นประเพราะนั้นต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำเจรจาของเราบางทีเราพูดอะไรไปเป็นสี่ปะแล้วก็เป็นเกตปัตตนิมันทำให้พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องนะครับคนฟังฟังไม่รู้เรื่องว่าเราพูดว่าอะไรแล้วสี่ห้าก็คือย้ำคิดย้ำทำนะครับประมาณนี้แต่ถ้าสมมุติในแง่ดีนั่นคือเรามีความสามารถในด้านไหนเราใช้ความสามารถในด้านนั้นเช่นคุณเป็นเซลล์คุณก็ขายแต่ผลิตภัณฑ์แบบนั้นไปถูกไหมคุณเป็นคนที่จะต้องพูดในเรื่องหัวข้อนี้คุณก็ใช้หัวข้อนี้ในการหากินไปในช่วงนี้เนาะมันคือการใช้สี่ห้าคือความชำนาญพูดแล้วคนเชื่อประมาณนี้แล้วก็บวกเข้าไปด้วยไอเดียสร้างสรรค์แปลกๆใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างอ่าเนาะนี่คือวิธีคิดของเรื่องของดวงดาวเพราะฉะนั้นถือว่าดาวที่ย้ายมาตามเกณฑ์ของเราเราจะดูว่าดาวอาทิตย์ไม่ดีละนะครับดาวอาทิตย์ไม่ดีดาวพุธไม่ดีดาวราหูไม่ดีนะครับพอมาช่วงที่สองดาวศุกร์ก็ดีแต่ก็ระวังในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินออกไปแน่นอนแล้วไปช่วงที่สามก็คือดาวอังคารไม่ดีละระวังของแหลมของมีคมเรื่องของภูมิแพ้ในเรื่องของการเดินทางรถเฉี่ยวชนได้ไหมได้เพราะอังคารก็เป็นวินาศราหูก็เป็นอรินะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของรถเรื่องของการเดินทางต้องระวังอุบัติเหตุในเรื่องของท้องถนนให้ดีนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ไปดูในเรื่องของคำพูดคำพูดคำจาถือว่าจะมีการค้าขายที่ดีแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดของตัวเองนะครับไปต่อที่ลัคนาราศีธนูในเรื่องของไพ่กันครับลัคนาราศีธนูถ้าไพ่ถามเรื่องของการงานการงานบอกว่าอะไรคุณหายใจบ้างหรือเปล่าเนี่ยอ๋อคุณไม่ได้หายใจทางผิวหนังแน่นอนใช่ไหมครับอ้าวคุณหายใจทางเหงือกนะอ่าในเรื่องของการงานเขาบอกว่าเป็นเรื่องของ The Moon ครับเพราะฉะนั้นการงานอย่าคิดว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ดีบางทีเรารู้สึกว่าเออมันใช่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะประมาณเนี้ยเนาะ The Moon ใบนี้มันเหมือนกับว่าเป็นการท่องหาดวงดาวใช่ไหมวิ่งไปบนดวงดาวเป็นการจินตนาการเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของคุณเองอาจจะต้องใช้จินตนาการคือเรื่องของดาวเกตเข้ามาช่วยและบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดไว้อาจจะไม่ได้เป็นตาม ที่เราต้องการประมาณนั้นนะครับไปต่อที่ในเรื่องของการเงินแหละครับการเงินของคนลัคนาราศี ธนูเป็นอย่างไร ถือว่าดีนะเป็นหนึ่งคทาเนาะเอามีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนเข้ามานะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนเข้ามาเพราะ ยู เอฟ โอ กำลังปรากฏอยู่นะครับเป็นหนึ่งคทาแล้วก็ในเรื่องของความรักล่ะครับความรักของคนลัคนาราศีธนูเขาบอกว่าเป็นราชินีเหรียญนะก็ความรักคุณก็สามารถที่จะจัดการสิ่งต่างๆได้นะก็เหมือนแอเรียนตัวนี้ลงมาก็มาดูต้นไม้นู่นนี่นั่นก็ไปซื้อบอนสีมาปลูกเนาะอันนี้แอเรียนก็เหมือนกับพวกเราอันนี้ก็คือคล้ายๆบอนสีเนาะคนลัคนาราศีธนูก็ไปปลูกบอนสีเอาประมาณนี้นะลัคนาราศีธนูในเรื่องของสุขภาพล่ะครับสุขภาพเป็นไงเอ่ยสุขภาพของคนลัคนาราศีธนูเองอ่าเดอะเดเวียนนะครับโรคขี้ฉาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไหมหรือว่าเป็นลักษณะที่แบบว่านอนไม่หลับเนาะเพราะว่าตรงนี้คือ Devil Devil เนี่ยมันก็คือเหมือนกับการ addiction เนาะการเสพติดหรือเปล่าหรือว่าการคิดร้ายมุ่งร้ายอ่าตรงนี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในเรื่องของสุขภาพบางทีคิดมากคิดเยอะคิดในสิ่งที่ไม่ดีคิดในสิ่งที่แบบว่าเป็น negative บางทีมันก็จิตใจเราเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่อาจจะบอกว่าเป็นลักษณะของการแบบเครียดแค้นได้ไหมเครียดแค้นได้ไหมเพราะฉะนั้นลองทำใจสบายๆเนาะอาทิตย์มันตกเสียอังคารมันตกเสียราหูมันตกเสียพุธมันตกเสียเพราะฉะนั้นลองทำจิตใจให้สบายๆพุธน้อยพองหนอพุธน้อยพองหนอเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเดี๋ยวดาวมันก็ดีขึ้นเองนะครับและสิ่งที่คุณปรารถนาครับหนึ่ง สอง สามโป๊ะออกมาคือแปดเหรียญเอ่อเก้าเหรียญสิครับสิ่งดีกำลังจะมาการเงินสิ่งดีๆกำลังจะมานะครับเพราะฉะนั้นให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ผ่านช่วงนี้ไปดาวอาทิตย์เดี๋ยวพอเดือนหน้าเนาะตอน Jingle Bell พอ Jingle Bell กันปุ๊บเนี่ยดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าสู่ลัคนาคุณละแล้วก็เข้าตนุกระดุมภาษาชาพันธุปุตตะโอ้โหดีตลอดเลยเพราะนั้นสิ่งดีๆกำลังมา Jingle Jingle Bell นะสวัสดีครับ